สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมมีเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟชาวเมือง Rayong ด้วยกันนะครับ พี่แกมาส่องไว้หลายทีแล้ว วันนี้จะมาช้อนลูกๆกลับบ้านแล้วนะฮะ เป็นโอก้อนนะครับ โอก้อนเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามกันนะครับ นี่ครับ สวัสดีพี่เล็กครับ
สวัสดีครับ วันนี้มารับลูกสาวกลับบ้าน
พี่เล็ก มารับลูกสาวกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดน้ำกันนะพี่เล็กเนาะ
ครับ
ปิดน้ำแล้วก็เดี๋ยวช้อนกันขึ้นมาเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามกันนะครับ
โอ้ย
ตอนนี้ปิดน้ำแล้วนะครับ พี่เล็กจำลูกสาวพี่ได้นะ
งามเลยครับ
ตัวไหนพี่สีแดงหรือสีทอง
สีทองครับ
สีทองนะครับ
ทองสีทอง
สวยมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะช้อนกันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกัน
โหนกเบลิ่ม
เตรียมน้ำมาเรียบร้อยนะพี่นะที่บ้านนะ
ครับ
เดี๋ยวตามดูต่อครับ ผมนับปลาดูก่อน1 2 3 4 5ไม่ได้อยู่บ้าน2 วัน 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 ตัว15 ตัวครบ พี่เล็กถือถุงมาเรียบร้อยนะครับ เนี่ย
ครับ
เตรียมถุงมาเรียบร้อยนะครับเตรียมพร้อมนะครับ
เตรียมตัวพร้อมเตรียมพร้อม
ลูกสาวย้ายบ้านแน่ๆเดี๋ยวมาตักกันครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ Yamabuki ogon ครับ ตัวนี้ผมจำไซส์ไม่ได้ พี่เล็กน่าจะประมาณ55เนาะ
ครับครับ
จำไม่ได้นะเพื่อนๆนะ โดยประมาณคร่าวๆดูนะครับ เหลืองแบบสวยงามมากแล้ว body เขาแบบหนามาก ฟุกุลินนี่โดดเด่นมากนะพี่เล็ก
ครับใช่
เพื่อนๆดูนะครับ ฟุกุลินสวยงามมากนะครับ เนื้อเยื่ออ่อนๆหุ้มขอบเกล็ดนะครับ แล้วดู body size นะครับ ดู body line เขานะครับ ดู โดนใจไหมพี่เล็ก
โดนมาก <laughs>
ดูหลังสูงมากนะครับ เดี๋ยวพี่เล็กจะช้อนนะครับ ขึ้นมาใส่อ่างกัน เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับ โอเค ผมจับสวิงนะพี่เล็กช้อนเลยนะ
ครับผม
เอาละครับมืออาชีพเรามาเองนะครับ มาจากสาไกนะครับพี่เล็ก ช้อนเองนะครับ ตักเองช้อนเองผมทำหน้าที่ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับพี่เล็ก ขออนุญาตใกล้ๆนะพี่นะ
ครับผม
มัน เพื่อนผมขออนุญาตจับปลานะ
อลาม
ดูนะครับ เหลืองสวยงามมากและที่สำคัญฟุกุลินโดดเด่นมากนะครับ พี่เล็กดูนะครับ ดูตาข่ายบนหลังนะครับ
ครับสวยมาก
สวยงามมากๆนะฮะ ขนาดเนี่ยอ่างนี้มัน60 เซนนะพี่ ผมว่ามันน่าจะเกิน55นะ
ใช่ ใช่
ผมว่าน่าจะมี58ละ เพื่อนดูนะครับ สวยมากครับปลาตัวนี้ครับ ไม่ได้ใส่ยาสลบนะพี่นะ
ครับ
เพราะนั้นมันมีโอกาสที่จะ
โดดได้
โดดได้นะครับเพื่อนๆยาสลบไม่ได้ใส่นะฮะ เดี๋ยวเราจะดูกันนานไม่ได้ พี่เล็กประคองบ้างพี่ ระวังปากมันนะพี่นะมันพุ่งได้นะ
ครับ
มารับลูกสาวกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราแพ็คกันนะพี่นะ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเราช่วยกันแพ็คครับ เดี๋ยวพี่เล็กจะทำเองหมดครับรอบนี้ครับ ตามกันดูครับ